สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักนะคะ ของคุณทั้ง สิบสอง ราศีว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ลูกแก้วของยานุสเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เต็มไปด้วยโครงการ เต็มไปด้วยไอเดียใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะผุดไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น เป็นการริเริ่มที่ดีนะคะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้น การปรับการเปลี่ยนการโยกย้าย อาจจะเป็นลักษณะของการย้ายที่ทำงานก็ได้ หรือเป็นการรับงานข้างนอกต้องเดินทางไปบ่อยๆนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางแทบตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกันยายนนะ มันก็ทำให้การงานของคุณเนี่ยนะคะไม่ค่อยนิ่งนักนะคะ มีการกระตุ้นตัวเองอยู่ตลอดเวลา ส่งผลดีในแง่ของการงานในอนาคตข้างหน้าค่อนข้างมาก และรวมไปถึงในเรื่องของการเงินนะคะ มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินกับครอบครัว การเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อบ้าน หรือเป็นลักษณะของการลงทุนเพื่อตกแต่งที่อยู่อาศัยนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ทำให้สร้างความสุขกับคนในครอบครัวนะคะ ก็การเงินไม่เดือดร้อนเท่าไหร่นะคะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะนำโชคให้กับคุณด้วยอีกต่างหากนะคะ ส่วนในแง่ของความรักนะคะ ความรักใครที่มีความรักซ้ำซ้อนซ่อนไว้ก็ระวังนิดนึงนะคะว่าชาวราศีพิจิกเป็นคนมีเซนส์มีรางสังหรณ์ที่ดี อาจจะไปเผลอไผหรือว่าไปลืมอะไร แล้วชาวราศีพิจิกเนี่ยไปร่วงรู้หรือจับผิดตรงนั้นได้ มันก็เลยทำให้ความลับเปิดเผยได้ง่ายสำหรับใครที่มีความรักที่ซ้ำซ้อนกันนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่แล้วคิดอยากจะมีคู่ครอง แต่บางครั้งก็ มีคนเข้ามาหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเลือกใครไม่ได้ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยขอให้ดูๆกันไปก่อน อย่าเพิ่งตกปากรับคำเป็นแฟนกับใครนะคะ เพราะเดี๋ยวคุณจะรักพี่เสียดายน้อง หรือไม่ก็เจอเอาไม้งามเมื่อขวานบิ่นนั่นเองนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ชาวราศีพิจิกมีสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้านะคะ